ขยับก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้พี่แมวนะคะก็มีคลิปที่คิดว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเดินทางกลับเมืองไทยหรือบ้านเรานะคะ กลับมาหาครอบครัวนะคะ ก็พี่แมวก็จะมีเอกสารมาบอกนะคะ มาบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องเอกสารว่ามีอะไรบ้างที่พี่แมวถือขึ้นเครื่องบินมานะคะ แต่สำหรับเอกสารที่จะไปติดต่อกับทางสถานทูตนี้พี่แมวจะไม่ขอพูดถึงนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ หรือเพื่อนๆไปหาดูคลิปของคนอื่นใน YouTube ก็ได้ หรือว่าจากทางคลิปของเอ่อไทยเอมบ s ซีก็ได้นะคะ ของแต่ละประเทศนะ เพราะว่าอาจจะกฎเกณฑ์ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเนาะก็มีกฎเกณฑ์ต่างกันนะคะ ทั้งเรื่องสายการบินทั้งข่าวทางสถานทูตด้วยนะคะ ค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่าแต่ละสถานทูตแต่ละประเทศนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับกฎเกณฑ์หรือว่าการขอ ซี โอ อี ขอวีซ่านะคะ หรือขอพาสปอร์ตนะคะ แม้กระทั่งสายการบินแต่ละสายนะคะ กฎเกณฑ์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ว่าเขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง อันนี้ต้องไป ติดต่อสอบถามหรือโทรไปถามหรือว่าอีเมลไปถามเขากันเอาเองนะคะ มาค่ะ เอาของพี่แมวก่อนเนาะอ่ะมาดูของพี่แมวก่อนนะคะ เอกสารที่พี่แมวถือขึ้นเครื่องมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เอาแต่เนื้อเนื้อนะคะ น้ำน้ำไม่เอานะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่น พูดถึงแต่เรื่องเอกสารที่พี่แมวถือขึ้นเครื่องแล้วกันนะคะ อ่ะนี่ ของพี่แมวมีอยู่เจ็ดอย่างที่พี่แมวถือขึ้นเครื่องนะคะ หนึ่งพาสปอร์ตไทย พี่แมวใช้พาสปอร์ตไทยนะคะ สอง ซี โอ อี นะคะ ของคนไทยนะคะ จะมีการเซ็นชื่อข้างล่างด้วยนะคะ สอง ซี โอ อี แล้วใช่ไหม สามก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ใบตรวจโควิด แล้วก็ Fit to Fly นะคะ อันนี้พี่แมว ทำของเอ่อติดต่อของคลินิกมานะคะ ก็จะได้มาสะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะเป็น certificate มาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี เขียนคำว่า negative ไว้ข้างในด้วยนะคะ คือเราผ่านการตรวจเรียบร้อยนะคะ ของพี่แมวจะอยู่ในใบเดียวกันเลยตัวนี้นะคะ กับตัวนี้อ่าอยู่ในชุดเดียวกัน สามแล้วนะ เอาเนื้อๆนะคะวันนี้ สี่ใบจองโรงแรมค่ะ ห้า นะคะ ที เอ หรือแบบต่อแปดนะคะ อ่า หก ใบจองตั๋วเครื่องบินค่ะ ค่ะ เจ็ด ใบ Health นะคะ Declaration Form นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะพี่แมวปริ้นออกมานะคะจากเว็บเอ่อจากลิงก์เขาเนาะแต่ทางเอ่อตอนที่พี่แมวไปเช็คอินเนี่ยทางสายการบินเขามีให้ด้วยนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สายการบินนะคะ โอเคค่ะ ของพี่แมวเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเอกสารที่พี่แมวถือขึ้นเครื่องเนื้อเนื้อค่ะ อ้อแล้วมีเอ่อ อะไรอะ ประสบการณ์บางอย่างที่ที่ที่จะมาบอกอีกอย่างนะคะ ก็ไม่ใช่เฉพาะเอกสารอย่างเดียวนะคะอ๋อเดี๋ยวขอรูปหน่อยให้หน้าตาดูดี <laughs> ขอโทษนะคะ จับนู่นจับนี่ ก็จะมีเอ่อเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะ อย่างพี่แมวเนี่ยมาจากเอ่ออังกฤษถือโทรศัพท์มาด้วย แต่เป็นเบอร์ของอังกฤษนะคะ บางทีเขาก็ต้องการเบอร์โทรศัพท์ ก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าขอเบอร์ไทย ถ้าเราไม่มีเบอร์ไทยนะ เราก็เอาเบอร์ของญาติพี่น้องให้ทางสถานทูตเขาได้นะคะ เออไม่ใช่ทางสถานทูตค่ะขอโทษ ทางสนามบินนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะขอว่าเออใครสามารถติดต่อใครได้อะไรเงี้ยก็จะติดต่อได้ที่ไหน ไม่มีเบอร์ไทย ไม่มีไม่มีเบอร์ เอ่อไทยก็ขอเบอร์ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจากกักตัวที่โรงแรมแล้วเขาก็จะ ทางสนามบินเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สนามบินก็จะถามว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนอย่าลืมนะคะ ที่อยู่ต้องมีนะคะ บ้านเราก็บอกบ้านเราไปนะให้ที่อยู่ก็ไปนะคะ นะคะ อย่างเช่นสามีของพี่แมวบอกว่าฉันก็กลับบ้านฉันสิ แต่เขาบอกว่าก็บ้านคุณนั่นแหละอยู่ที่ไหน โอ้ก็ลืมไปว่าเขาน่าจะถามว่าที่อยู่บ้านมีไหมเนาะเขาถามว่าคุณจะไปไหนก็ไปบ้าน <laughs> ได้ตลกตรงนี้อะค่ะนะคะ ก็โอเคนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวจะไปดูของสามีกันบ้างค่ะ มาค่ะ มาดูเนื้อเนื้อนะคะสำหรับคู่สมรสนะคะสำหรับสามีของพี่แมวแต่งงานมาเนาะก็ตอนไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับขอ ซี โอ อี ขอวีซ่าอะไรเราก็ต้องมี เอกสารแต่งงานนะคะ เป็นใบทะเบียนสมรสที่ที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เอาที่เนื้อเนื้อนะ นี่เป็นเอกสารของสามี ใบพาสปอร์ตแล้วก็มีวีซ่าอยู่ข้างในด้วยนะคะนี่ ซี โอ อี นะคะ ซี โอ อี จะไม่มีการเซ็นชื่อนะคะ อ่า แล้วก็ใบตรวจโควิด แล้วก็ Fit to Fly นะคะ Certificate อย่าลืมคำว่า Negative ข้างในด้วยนะ ต้องตรวจให้ผ่านนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ <laughs> ผ่านแล้ว หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะ อ่า สี่ นะคะ ใบจองตั๋วเครื่องบิน ห้า ใบประกันโควิดนะคะ หก ใบจองโรงแรมนะคะ เจ็ด ที เอส หรือตอแปดนะคะ แปด คำว่า Health นะคะ Declaration Form นะคะ ตัวนี้นะคะ มีแปดนะคะ แปด แปดอย่างนะคะ เพราะว่า วีซ่ากับพาสปอร์ตเขาอยู่ในตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอาที่เป็นเนื้อเนื้อนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะคะ หรือเตรียมตัวกันนะคะ ก็เช็คเอกสารให้ครบเรียบร้อยนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร ใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะ ก็ถามมาได้นะคะ บางคนเอกสารไม่ครบโน้ตเตรียมยังไง แต่ว่าการติดต่อกับสถานทูตกับสายการบินต้องโทรไปคุยกันเองนะคะ ค่ะ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่างไรก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราสองคนนะคะ เพื่อจะทำคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ